ไปเอาเยอะไปข้างในใช่ไหม
ป้าที่ตะกร้อมาลูกท่านที่ คนตัวเบิ้งข้างๆก็ต้องเอาไปอยู่นี่ เอาอีหลีให้นักกีฬาเขามีพื้นที่ในการเล่น เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ แอดมินอยู่ที่สนามศรีนครินทร์64นะครับ ฝั่งหลังมาเป็นเจ้าอามกับพี่หน่อยนะครับ ฝั่งนู้นเป็นน้องนิกศรีนครินทร์64กับพี่สถิต 2-1นะครับสถิตเสิร์ฟมาพี่หน่อยเปิด อามยกขึ้นไปอยู่ที่พี่หน่อยมงเข้าไปโอ้ยหล่นลงไปแล้วครับอยู่ที่สถิตโดดมงโอ้ยเรียบร้อย ใครที่อยู่ทางบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับเราอยู่กันที่สนามศรีนครินทร์64เหลี่ยมยอดฮิตก็เหลี่ยมข้ามหัวแปรนี่แหละครับ เอาละครับเอามงไปเอานิกเปิด เอายกขึ้นมาเอาสถิตมงมาโอ้ยมงไม่ข้าม
ไม่โดนด้วย
3-1นะครับ เอาชอปัญญายกขึ้นไปเอาโมงให้ข้างหลังเอาเจ้านิกเปิดหัวเอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่สถิตโมงมาเอาพี่หน่อยเปิดอามยกเอาพี่หน่อยโมงไปข้างหลังนิกเปิดหัวเอายกขึ้นมาเอาสถิตโมงมาเรียบร้อย เอาละครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราอยู่กันที่สนามศรีนครินทร์64กับตะกร้อวันพุธนะครับ ทักทายอภิศักดิ์นะครับจากระยอง
ไปดิ ไม่กล้าบุกทีแรก บุกทีแรกได้ตังค์เยอะ
คุณโจรจะเข้าอันนั้นวันอาทิตย์ สายสาว เขาโทรมาหาผมอยู่ผมบอก มีเขากำลังจีบเรื่องอยู่
สนามไอ้ แซกกันเหรอ
ไม่ใช่สนามของพี่เก๋สนามตรงเลียบคลองอ่ะ ตรงใกล้ๆมองเทพอ่ะ สนามนี้ดี
ฝั่งซ้ายมือขาไปอยู่ซ้ายมือเหรอ
คือถ้าขี่สาย3ไปเรื่อยฟังก่อนนะ ขี่เขาถนนอักษะใช่ไหม ขี่ถนนอักษะรู้จักถนนอักษะใช่ไหม
กำลังนึกอยู่ไม่นึกไม่ออก
ถนนที่มีหงส์น่ะนะที่เขาเล่นสงกรานต์น่ะนะ
ที่รถตัดผ่านอะ
ฟังไป
ตัดผ่านสายสามสายสี่อะ
คือไม่ต้องข้ามคลองสาย3นะ พอไม่ต้องติดไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยมันจะลอดสะพานบนหัว แล้วก็ลอดไปหน่อยหนึ่งสนามอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ซ้ายมือ แล้วมีสะพานข้ามใช่ไหม
ใช่
มีสะพานข้ามฝั่งนู้นเลย
ใช่ คือถ้าวิ่งสายอักษะไปเรื่อย มันจากนั้นเพื่อจะข้ามไปสาย4อ่ะไม่ต้องไปข้ามนะคลองนั้นนั่นแหละให้เลี้ยวซ้ายตรงไปอ่ะผ่านมองเทพทนไปผ่านมองเทพทนไปมันจะมีสะพานข้ามหัวอันหนึ่งสะพานรถข้ามอ่ะแต่ว่าให้เลยสะพานปั๊บแล้วเลี้ยวขึ้นสะพานเลยแล้วสนามอยู่ฝั่งขวามือ ไบเบฟแอนด์ตะกร้อขับ
ลอดใต้สะพานไปอยู่ซ้ายมือ เข้าไปลึกไหมไม่ลึกเท่าไหร่นะ
ข้ามคลองก็ใช่เลย
ไม่ใช่พูดถึงถ้าเขาเข้าใต้สายสามไป
ไม่ไกลเข้าไปประมาณสัก 3-4 โล เพราะฝั่งขวาเป็นฝั่งขวาชายอยู่แล้ว
ใช่ฝั่งขวาฝั่ง
นั่นแหละ 2-4นะครับชอปัญญาสืบไป เอานี่เปิด เอายกขึ้นมาอยู่เอ้ยยกหล่นอามเปิดยกขึ้นไปพี่หน่อยปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย ทักทายครูตะนครพนมด้วยนะครับทักทายอ้วนท่าบ่อนะครับ ทักทายแบงค์ภาคีนทักทายแจ็คชุมแพ ทักทายสมพงษ์นะครับบัตบางปูนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านการไลฟ์สดของแอดมินสายซิ่งวัยรุ่น12นะครับกับสโลแกนนะครับปักเข้าให้ 3-4เสิร์ฟไปหนึ่งโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้าม พรุ่งนี้เจอกันชลบุรีนะครับ
เอ้า
ช่วงเย็นนะครับไม่มีตะกร้อนะครับแต่แอดมินจะไปชลบุรี
อ้าวไปทำอะไรครับ
ไปขับรถขับมอเตอร์ไซค์ไปชมวิว
โอ้
เปิดหนึ่ง ยกขึ้นไป เอ้ามงเข้าไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ตัวนี้ยังไง รถเขา 3-4นะครับ พี่หน่อยชอปัญญาเสือไป เจ้านิกเปิดหนึ่งโย้ยเอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันที่4-4แต่ข้อกลมๆ12 รูนะครับในเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับเหลี่ยมยอดชิดนะครับ แทบทุกสนามนะครับ เตะได้พอเตะตะกร้อเป็นก็อยากจะเตะตะกร้อนะครับลงรายการชิงเงินรางวัลมั่งนะครับ เหลี่ยมหัวแปรนะครับ เหลี่ยมอาวุโสนะครับ ทักทายพี่เก๋สุรินทร์นะครับทักทายสำราญช่างไฟนะครับ 4-4แต้มเท่าเอาเสือไปสถิตเปิด เจ้านิกยกขึ้นมาเอาสถิตบงมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ทักทายตีน้อย100 ปอนด์ด้วยนะครับบัดดีครับ4-4แต้มเท่า เอาเปิดหัว เอายกดันขึ้นไปเอาโดดเอาเรียบร้อยไหมยังอยู่อีกเอานิกยกขึ้นมาพี่สถิตบงยอดเอาโอ้โหนะครับ โอ้โหนะครับเจ้าอามวิ่งเข้าจะไปเปิดนะครับพี่หน่อยก็วิ่งเข้าไปจะเปิดนะครับแต่เห็นลูกตะกร้อเป็นลูกทุเรียนนะครับไม่มีใครเปิดโอ้ ทักทายบอกอย่าหลอกถามนะครับทักทายแปะยิ้มด้วยนะครับ
ชัดขึ้นก็เก่าบ่ ชัดขึ้นก็เก่าบ่ ก่อเรื่องไฟ
ชัดว่ามันเป็นอะไรเนาะหันเป็นอุปกรณ์เป็นหลอดไฟธรรมดา
มันก็เลยบ่ชัดอันนี้ผมว่ามันชัดขึ้นเลยเนาะ
นี่แหละจังซี่ละถือแล้ว
แม่นบ่ ต้องถามคนที่เข้าไปทุกสนาม
เปิด เอายกขึ้นไป เอามงเข้าไปข้างหลังเอาพิธีเปิด ยกขึ้นมาเอาเรียบร้อย ผ้าใบนี่ก็เก็บไปหมอกสีดำ
ฮะ
เลิกแล้วก็เก็บ
แม่นบอกบ่ฮู้คือกันเด้อ
อยู่มั้ง
ไม่รู้
เขาบ่ออมดอก ม้วนๆไปกองไว้มุมเดียว
แม่น
แม่นนี่ดอกคือ ทักทายจิโกกำแพงด้วยนะครับทักทายแสนแสนด้วยนะครับ เอาเปิดหัว อามยกขึ้นไปอยู่ที่พี่หน่อยโดดเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับกองเชียร์บอกให้โดดนะครับ4-6นะครับ เอาเสือไปอ้าวนี่เปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่สถิตบงมาข้างหลังหรือบงเข้าป่าเข้าดงแล้วครับโอ้ยนะครับ สนามเบลเลอร์เบล่านะครับพี่สถิตมงออกเรียบร้อยดีแล้วครับ นี่
ฮะโอ้มักวีเพียวโอ้พระเจ้าเลย
5-6แต้มตามอยู่หนึ่งแต้มเอานิกเปิด เอานิกยกขึ้นมาเอาพี่สถิตโบงมาโอ้ยนะครับยกเข้ามาแบบนี้มงหายนะครับ
บักกี้บ่มาบ่มื้อนี้
เห็นมันไปซ่อมตะกร้อแล้ววะ
มันก็บ่แข่งอะนะ
บ้าที่ตะกร้อไอ้ แฟชั่นเดือนหน้า
บ่เอามันเตะอีหยังมันก็บ่ได้ติดทีมชาติ
เตะในสโมสรราชนาวีตัวตะกร้อถ้วยตะกร้อชุดอิหยังเขานั่นน่ะ
แม่นบ่อ๋อ
มาทั่วประเทศพุ่นตัวถ้วยประเทศพุ่นน่ะ
แม่นบ่อ๋อจ้ะ
มวกครับ เอาหมวกมาเรียบร้อย ทักทายป่าโชคชัยพวาสิรินะ โดบักต้ามันซ้อมที่ท่าเรือเป็นบ่ 6-5เอาเปิดเขาเอายกเข้าไปเอาโดดโดดโดดเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
กำลังสิออกแบบพอดีค่ำเลย
นี่นะครับถ้ากองเชียร์ยืนอยู่ข้างสนามเจ้าอาร์มไล่แต่ก็ไม่ทันแน่นอนนะครับ นี่ครับถ้าพื้นที่สนามกว้างๆนะครับกองเชียร์ยืนอยู่ห่างๆนะครับนักกีฬาพอเล่นลูกตามลูกได้นะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาเอาล้น1 2มงเข้าไปโอ้โหนะครับเจ้ายูนไทยประการนี้กับเดินอยู่ข้างหน้าตะขาเนี่ย
<laughs>
เดินออกข้างๆอ่ะท้องฝั่งไหนก็ได้ มีไหมนะสามบ่ แต้มเท่ากันนะครับที่6-6
ว่าเรื่องทำไมกลับเร็วจัง
เอาเสือไปเอาเปิด เอายก เอาโดดเรียบร้อยโอ้โหนะครับ นวดแอวนวดหนูปวดแอว
โอ้ต่ำต่อ
เอาเปิด เอายกขึ้นไปโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งมองเข้าไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมยังอยู่ไม่อยู่แล้วครับพี่สถิตไม่ข้าม ลองเกียงช้างมาใส่ ไม่ใส่นี่หรอ ฮอตฮอตฮอต ฮอต ที่ร่อยบ่ ว่าจะบอกไอ้ซื้อว่าน้ำอีกอยู่ ว่าแต่คือบ่มาถุงเท้าซื้อไปให้เล็กหน่อย ฮะ มือ มีคู่หน่อยปะคู่คือวันนี้หน่อย บ่ไอ้ มีแต่คู่หน่อยนะมีบ่บ่มี เอาไปสันวัน เสาร์วันศุกร์วันเสาร์ก็ได้วันเสาร์เอาไปร้านท่าก็ได้ อุ้ย
แม่น มีครูบ่ล่ะ
หัวเดี๋ยวหาแล้วมันเนี่ย
หาเพื่อนมาอยู่บ่
ผมก็ไอ้เสือฟ้านี่ไอ้เสือฟ้าเนี่ยกูนี่นะเมื่อวะ
ใครเสื้อผ้าคนไหน
ให้ของ
เคยพายกระเป๋าอยู่ไหนล่ะ
อ๋อบักไอ้อีหยังกะชื่อหยังวะ
เป็นยังนิกเลย
เออบักนี่
ไปให้เขาจีบไปใช่ไหม
เอาไปให้เนี่ยพันหน่อยเดียว
คำหัว
เออได้เลยได้เลย
ไปให้พญานาจีบให้พญามัดอ่ะ
เออได้อยู่เลย
ไปถามเลยผมเอาไป
แม่นอยู่
เจอทั้งไหนก็ได้สองในคู่นี้เลย
ได้ แม่น
เอาคุณนี่วะ
ฮะเอาบอสสองข้างทั้งไหนก็ได้
แม่นอยู่สองทางทางไหนก็ได้
ทางนั้นก็ได้
แม่นถูกต้อง
หน้าพญามัดอื่นไหม
เดี๋ยวบ่อยากมันมีอยู่มัน
ต้องถามพญานี่ก่อนนี่
เฮ้ยน้องตีเลยเนาะ
อ๋อ ห้าบริของเขาบ้านดิโอ้
ไอ้เนี่ย
เอายกขึ้นมาเอาล้นโวยนะครับ
ผู้ใด ผู้ใดผู้ใดบักฤทธิ์ผู้ใด
ทักทายสิทธิพงศ์ อาจารย์ทูบนะครับทักทายนะครับอาจารย์ทูบนะครับ ขอบคุณครับป๋าศักดิ์อาจารย์ทูบศรีบุรพาครับ พรุ่งนี้แอดมินจะไปหาอาจารย์หน่อง ที่ชลบุรีนะครับช่วงเย็นนะครับ แล้ววันศุกร์ก็จะไลฟ์ตะกร้อเด็กที่ชลบุรีนะครับ เลิกประมาณสัก 3-4 โมงนะครับแล้วก็จะมาที่ตลาดไทยทำงานต่อนะครับวันศุกร์นะครับเพราะว่าวันศุกร์นะครับ บีบเอวบีบทั้งแขน
ผมนั่งบ่ได้ผมเจ็บ
บีบข้างหลังนี่ไม่ต้องบีบแขน บีบบ่าไหล่
ผมนั่งยองยอบ่ได้ผมเจ็บบ่ได้ผมนั่งขี่ผมนั่งบ่ได้เลยต้องนั่งชักโครกอย่างเดียว
เอารองเท้ามาบ่เนี่ยเอารองเท้ามาบ่ สองคู่นี่เอาคู่เดียวกันได้ไหม ย่านนี่มันนี่ ย่าน
เอาละครับ
เตะได้ทั้งคู่เลยเนี่ยเขาไม่ได้ย่านเขาไม่ย่านนี่
เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปหาหลานนะครับไปหาอาจารย์หน่องนะครับ
เขาไม่ได้ย่านนี่
แล้วก็วันศุกร์ก็จะอยู่ไลฟ์ตะกร้อจนถึงบ่ายๆนะครับแล้วก็จะกลับมาทำงานนะครับ แล้วก็วันเสาร์ว่าจะไปชลบุรีอีกรอบคงไม่ไหวนะครับต้องเพราะว่าต้องไลฟ์สดที่รามอินทรานะครับตะกร้อคู่ใหญ่ก่อนนะครับวันเสาร์
ฮะ
แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะไปชลบุรีอีกรอบหนึ่งนะครับ
เอ้าชลบุรีผู้ใดเตะ
แล้วก็ เจ้าถาเบิ้งอย่างเดียว
ผู้ใดเตะ
เจ้าถาเบิ้งอย่างเดียวบอกได้เจ้ากระบุงจากนักเรียน
มีครูใหญ่อยู่บ่
มีเด็กน้อยนักเรียน
อ๋อแล้วโรงเรียน
เอาไว้เลย เฮ้ยมาเลย
เข้าดิเพราะว่าเขาไปอย่าง
8-7นะครับเอาเสิร์ฟมา อามเปิดเอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่หน่อยเอามงยอดโอ้ยนะครับยอดฝั่งตัวเองนะครับ
ไก่พ่อมา
เรียนซ้ำเรียนกันถึงแล้วเรียนเรียน
พญายลังเลยพญายลังมาลังลังลัง
เฮ้ยคุณนี่เหรอ
นี่หาคุยเขาเนี่ยนี่สองคน
เนี่ยแม่หัวแฟน
สองคู่นี่
แต่เอาเนี่ยเอาคุณแล้วก็เลยเดี๋ยว
คู่นี้ก็ได้คู่บุญก็ได้
คู่นี้ก็ได้คู่คุณก็ได้
เอาคุณนี้เอาคุณนี้
คู่นี้ก็ได้คู่นู้นก็ได้
เสือเบิร์ดก็ได้บอกเขาเสือเบิร์ด
บอลมันแรกเสริมเลย เสริมมาสู่เขาไม่ได้ เฮ้ยมันไม่สั่นหรอกคนเนี้ย
ในฝุ่นก็ชัดเจนนี่เลยชัดแจ๋วเลย
เปลี่ยนหน้าจอมาสองเครื่องทั้งสองเครื่องเลย
หน้าจอเท่าไหร่ครับ
1,200
เครื่องละ600บ่
เครื่องละ650
โอ้
ไปเปลี่ยนที่บ้านหมอ
ฮะ
ไปเปลี่ยนเองที่บ้านหมอ เปลี่ยนแถวนี้1,000
เฮ้ย ผมว่าจะไปเปลี่ยนหน้าจอ
ไหนว่าโทรศัพท์เบิ่ง
ฮะ
เอาโทรศัพท์มาเบิ่ง ยี่ห้อหยังรุ่นไหน เอาอย่าง
ไอ้โว้อิหยังบุ
อีโว
วีโว
บ่เกิน800บ่เกิน800อันหน้าจอเด้
อืม
เปลี่ยนใหม่เลย
800กว่าสิ
แต่เปลี่ยนแถวนี้มี1,200 1,300ล่ะ
ว้าย
นะครับทักทายทั้ง20กว่าท่านนะครับที่รับชมผ่านการไลฟ์สดของแอดมินสายซิ่งนะครับอาจจะคุยกับเพื่อนข้างสนามมั่งนะครับ
แต้มเท่าไหร่วะ2 ต่อ 10เท่าไหร่วะ
10-7นะครับ เอาเปิดเดิง เอายกขึ้นไปเอามงเข้าไปเรียบร้อยไหมโอ้โหโดนเกี่ยวเอาพี่สถิตมงมาข้างหลัง
เรียบร้อย
โอ้ยมงออก
โอ้เจตนาดีอยู่ดอกนี่ เจตนาดีอยู่
7-10เอาเปิดโอ้ยยังยกขึ้นมาได้ไหมเอามงโอ้ยยังมงได้ดีอยู่นะครับ นี่นะครับตะกร้ออาวุโสนะครับส่วนมากอายุ40บวกนั้นนะครับที่แรกข้ามหัว เพราะว่าเป็นเวทที่ว่า ใช้พละกำลังไม่เยอะนะครับ พอได้ออกกำลังกายพอได้ซ้อมกันนะครับ10-7เปิดหัว เอายกขึ้นไปเอาโดดเรียบร้อยไหมเรียบร้อย7-10เอาสถิตเปิดเอามงเอาเกี่ยวเอายกเอาล้นไปแล้วอยู่ที่ศรีนครินทร์มงมาเอาเกี่ยวได้เอายกขึ้นไปวิ่ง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 มงเข้าไป1 2เอาโดดโดดโอ้ยทัดเน็ตลงนะครับมงไม่ค่อยดีแต่ว่าลูกมันทัดเน็ตลงนะครับ
นี่ก็เน็ตใหม่ตัวเนี่ย โอ้เน็ตเก่าเห็นรอยขาดอยู่แต่ว่ามันสีมัน
ต้องมีมองเก็บขยะเอาถุงดำมาใส่เก็บขยะให้สะอาดแต่เขาสิว่า
แม่นอยู่ครับโอ้เลยผมบ่ได้จัดการเนาะ
สนามเขาต้องเบิ่งเองได้ค่าเกมค่าหยังนอก
แม่นอยู่ครับ กับไอ้กรรมการผู้จัดเขาบ่เฮ็ดเด้วางใด
เอาหมวกมาเรียบร้อยเอาแล้วครับ
ยกดีไว้ผมเน็ตก็ได้
ทักทายบางเขียวด้วยนะครับบัดดีครับบางเขียว
นี่ยกดีไว้
จันสีนะครับ เราอยู่กันที่สนามศรีนครินทร์นะครับทุกวันพุธนะครับตั้งแต่ 17 นาฬิกาจนถึง
บอก
ตี 2นะครับโดยประมาณนะครั่บ
ได้เขาแม ว่าไฟไหม้ไฟไหม้แล้ว
สปอตไลท์ใหม่นะครับวันนี้ฉลองสปอตไลท์ใหม่นะครับ4ดวง 5,000 นะครับ ประมาณนะครับสปอตไลท์ คิดว่าใช่นะครับดวงละ1,000 กว่าบาท เอาละครับเอายกขึ้นไป เอาโดดเรียบร้อยไหมยังอยู่ที่เจ้านิกยกขึ้นไปพี่สถิตมงยอดโอ้เจ้าอามยังได้อยู่เอา พี่หน่อยมงยอดเอานิกทันด้วยโอ้ยยกเข้าไปไหม เอาแปรมาโอ้ยแปรออกเลยนะครับ ทักทายวัยรุ่นนะครับป่าปีศานะครับทักทายป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับ ทักทาย สุนทรปราสาททองนะครับบัดดีครับบัดดีทุกท่านที่เข้ามารับชมอยู่กับแอดมินสายซิ่งวัยรุ่น12นะครับ7-11
จะเก่งก็บ่เก่งว่า
เอาเสือไปเอาเปิด เอายกขึ้นมาเอาโดดโอ้ยเรียบร้อยนะครับ
มันนี่คือยกดีแต่ว่าสอบมาบอก
11-7เกมไม่เกมนะครับเอายกขึ้นไปเอาโดดโอ้ยยังอยู่ เอา1 2เอาโดดมาอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยยังไม่เกมนะครับยังล็อกได้อยู่ขอบคุณนะครับขอบคุณป๋าพงษ์เดชนานักผู้สร้างทักทายนายชนะชัยพรหมราชด้วยนะครับบัดดีครับ7-11เอาเสือไป ลูกออกนะครับ เอาโดดโอ้ย ยังไม่เกมนะครับ นี่เจ้ากดบนนี่กดลงล่างมองเจ้าบีลงไปนี่
เอาค่ะบอกสิ แม่หมอนวดเนาะ
นั่นละมองไรๆกระดูก7-11เอาเปิดเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอายกขึ้นมา เอามงมาเอาเปิดหัวได้เอายกขึ้นไปเอาโดดเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาโดดเอา เว้ยนะครับ 11-7ทักทายโชคชัยโชคสถาพรอุดรธานีนะครับ เอาหมวงมาทั้งหลัง เอานิกเปิด เอายกขึ้นมาเอาพี่สถิตโบกมาเรียบร้อย จบเกมนะครับ ฝั่งศรีนครินทร์นะครับ ที่นิก เจ้านิกกับสถิตเอาชนะไป12-7นะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับ ขอตัดคลิปคู่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไป ครับเดี๋ยวค่อย ดูคู่ต่อไปนะครับว่าใครจะเตะกับใครแอดมินไลฟ์สดให้ชมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ